เรือเราจอดอยู่ไกลนะครับนี่คือวิธีการ นะฮะ เราจอดอยู่ประมาณลำดับที่ห้านะฮะ
สี่ อันนี้เรือลำแรก
นี่นะฮะซึ่งเราเราก็ได้รีวิวเรือลำอื่น
อันนี้ลำยี่สิบสอง ลำนี้สวยอุ้ยมีปูด้วย
ไหนภู
นู่น
อ๋อตัวภู
สวยนะ
รีวิวเรือหลายๆลำที่จอดอยู่ในระหว่างที่เราจะ ขึ้นเรือเราเอง อันนี้เรือประตูน้ำ อันนี้เรือประตูน้ำนะฮะ นี่เพราะว่า
ระวังเสา
ขายขายขายแบบนี้เลยนะฮะ
โอ้นี่ลำที่สามแล้วแต่ว่าเดี๋ยวลำที่สี่กับลำที่ห้า
เป็น ดูนะฮะเรือประตูน้ำนะฮะ แบบนี้ราคาน่าจะถูกหน่อย นี่ฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดฮัลโหล แบบนี้นะฮะคุณแม่ใช่ไหมฮะชอบไหมฮะคันนี้ผ่านลำนี้ผ่านไหมฮะ
ไม่อะห้าดาวไป
รีเจนซี่นะฮะบาลันดีไทย
ลำหน้าเอาแล้วแต่ว่าต้องเดินดีๆนะ สเต็ป กระตุกมาก
และนี่ก็คือของเราเองนะฮะ
ๆทำไมเรือเราไม่มีดาวอ่ะ
เปรียบเทียบ เปรียบเทียบความหรูหรา เทียบกับหลายหลายเรือหลายลำที่ผ่านมา
อันนี้คือลำยุคเจนซีอย่างพวกเรา
นะครับพอขึ้นมาถึงที่ชั้นของเราเองนะฮะซึ่งก็คือ deck four เป็นห้องสวีทนะฮะ
ไปเลยจ้า อุ๊ย ในเรือเหรอ
เปิดห้องน้ำให้
อืมดีจังเลย นี่ไปดูไอ้นี่มันเยอะเลยป่ะ ห้องน้ำอย่าพึ่งค่ะ ตัวจะปลิวค่ะ คือ เรานอนผิดฝั่งอะเนาะถ้าฝั่งนู้นจะสวยเนาะ